สวัสดีครับผมเจอกันกับ ZoLKoRn Vlog นะครับและวันนี้เราจะยังคงอยู่กับเรื่องราวของแรมเหมือนเดิมหลังจากที่ได้นำเสนอในเรื่องของใส่แรมสองแถวทำไมเราจะต้องใส่สองสล็อตแถวที่สองกับสี่ก่อนซึ่งมีอธิบายอยู่ข้างในเทปที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับและตรงนี้ขอกลับไปเสริมเทปที่ผ่านมาก่อนนิดนึงว่ามันไม่ได้เสมอไปหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาในอดีตใส่แรมชิดกัน หนึ่ง สอง หรือ สาม สี่ เป็น Dual Channel หรือบางที หนึ่ง สาม นะครับหรือ สอง สี่ เป็น Dual Channel และเป็นการ recommend หรือเป็นการแนะนำจากผู้ผลิตแต่ถ้าหากว่าณปัจจุบันนี้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องใส่แรมแถวสองกับสี่ก่อนส่วนเหตุผลเพราะอะไรตามเทปที่นำเสนอไปและที่กลับมาพูดคุยกันเรื่องของแรมในวันนี้เพราะว่ามีคำถามเข้ามากันค่อนข้างเยอะสำหรับเรื่องของแรมความจุไม่เท่ากันใช้งานร่วมกันได้ไหมและเป็น Dual Channel หรือเปล่าแล้วก็ระบบจะ stable ไหมมันทำงานได้ดีเพียงไรมีปัญหาอะไรหรือเปล่านี่คือประเด็นที่จะมาตอบให้ได้รับฟังกันในวันนี้ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้ผมเองได้เคยนำเสนอแบบเต็มๆให้ได้ชมกันไปนะครับซึ่ง เนื้อหาอาจจะค่อนข้างยาวนิดนึงเพราะว่าเป็นการสาธิตกันสดๆทดสอบกันสดๆในส่วนของการเล่น ชื่อหัวข้อนี่ใส่แรมไปเรื่อยนะครับแปดจิกะไบต์คูณหนึ่งหรือสี่จิกบวกแปดกิก แปดกิกบวกสี่บวกสี่อะไรแบบนี้ซึ่งนะครับคำตอบที่ได้น่าจะชัดเจนสำหรับใครที่รับชมว่ามันใช้งานได้แต่มีแต่นะครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าตัวแรมที่คุณมีมันมีโอกาสที่จะไปด้วยกันได้ไหมบางคนใช้งานอยู่ไม่เจอปัญหาอะไรบางคนใช้งานอยู่แล้วเจอปัญหาเท่ากับว่าหากคุณต้องการใช้งานแรมที่มีความจุไม่เท่ากันคุณจะต้องยอมรับหรือ พร้อมที่จะแบกความเสี่ยงว่ามันอาจจะไม่ stable หรืออาจจะต้องปรับในแบบ manual วิ่ง เอ็กซ์ เอ็ม พี ไม่ได้ โอ ซี ไม่ได้อะไรแบบนี้หากคุณพร้อมที่จะรับความเสี่ยงนะครับก็สามารถเลือกที่จะใช้งานได้ในกรณีนี้ก็คือคนที่มีแรมวางอยู่แล้วรอบๆตัวแล้วนำมาใช้งานร่วมกันแต่หากว่าจะซื้อใหม่หากเป็นไปได้ผมเองก็จะแนะนำว่าควรซื้อแรมที่ความจุเท่ากันความเร็วเท่ากันหรือเป็นแรมที่เขาขายมาเป็นเซตอยู่แล้วว่าคัดมาแล้วเป็น Dual Channel จะดีที่สุดวนกลับมาที่เรื่องของแรมความจุไม่เท่ากันสำหรับแรมแปดกิกบวกแรมสิบหกกิกหรือแรมสิบหกกิกบวกแปดกิกและ วันนี้จะมีคำตอบนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าเออถ้าเกิดเรามีแรมแบบนี้ สิบหก กิกบวก แปด กิกแล้วใส่แถวไหนดีนะครับจากเทปที่นำเสนอก่อนหน้าบอกว่าเราควรหรือแนะนำว่าต้องใส่แรมใน เอ สอง กับ บี สอง นะครับก่อนหรือคู่นอกหรือง่ายๆว่าช่องสองกับช่องสี่แต่วันนี้ที่จะมาให้ดูก็คือผมใส่แรมสองกับสี่แต่ตอนนี้ ผมใส่แรมที่ไม่เหมือนกันอันหนึ่งแปดกิกอันหนึ่งสิบหกกิกนะครับและถามว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าคำตอบเหมือนกับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือ ทั้งใช้ได้และใช้ไม่ได้นะครับต้องพูดง่ายๆวัดดวงกันเอาเองแล้วกันคุณต้องพร้อมที่จะแบกรับความเสี่ยงดังกล่าวส่วนการใช้งานตรงนี้ถามว่ามันจะเป็น Dual Channel ไหมคำตอบก็คือยังคงเป็น Dual Channel นะครับแต่เป็น Dual Channel ในแบบ Asymmetric A S Y M A T R I X ก็คือแบบไม่สมส่วนหรือแบบไม่เท่ากันซึ่งใช้งานได้ทั้ง AMD และ Intel โดย Intel มีระบุเอาไว้ชัดเจน AMD ไม่ได้มีระบุเอาไว้หรือไม่มีข้อมูลว่ารองรับแต่จากการทดสอบนั้นสามารถใช้งานได้ซึ่งถามว่านะครับเมื่อมีเรามีแรมที่มีความจุไม่เท่ากันก็คือแรมแปดกิกอยู่แถวหนึ่งแรมสิบหกกิกอยู่แถวหนึ่งเมื่อรวมกันเราจะได้ความจุแรมรวมเท่ากับนะครับอ่ะเท่ากับ ยี่สิบสี่ จิกะไบต์ถูกต้องและเราสามารถใช้งานแรมทั้ง ยี่สิบสี่ จิกะไบต์ได้ตามปกติส่วนที่บอกว่ามันเป็น asymmetric นะครับ asymmetric หรืออ่าบางทีอาจจะเรียกว่า asynchronous asynchronous นะครับใช่ตามนั้นมันเป็นอย่างไรก็คือเป็นไปตามรูปที่ผมให้ดูตรงนี้เรามี Cpu เรามีระบบที่เป็น Dual Channel อันนี้คือ Channel A อันนี้คือ Channel B เมื่อเราใส่แรมแปดกิกใน Channel A และเราใส่แรมสิบหกกิกใน Channel B Cpu Z จะโชว์ให้เราเห็นว่าเป็น Dual นะครับ Channel และระบบก็มองเห็นเป็น Dual Channel ใช้งานได้นะครับเป็น Dual Channel Data จาก Cpu วิ่งมาพร้อมๆกันทั้งสอง Channel อือฮึ แต่สิ่งที่กลายเป็นว่า asymmetric ก็คือในความเป็น Dual Channel ของระบบตรงนี้มันจะเท่ากับ สิบหก จิกะไบต์เท่านั้น แต่เรามีแรม ยี่สิบสี่ กิก แล้วมันเป็น สิบหก กิกได้อย่างไร ก็เพราะว่ามันไม่สมส่วน symmetric เรามีแรมแปดกิกหนึ่งแถว เรามีแรมสิบหกกิกหนึ่งแถว มันจะเป็น Dual Channel กันเพียงแค่แปด จิกะไบต์ บวก แปด จิกะไบต์ของแรมที่มีอยู่มากกว่านะครับ ส่วนที่เหลืออีก แปด กิก ตรงนี้ที่นี่จะกลายเป็นแรมที่เป็นซิงเกิล นะครับ ตรงนี้ กับตรงนี้จะกลายเป็น Dual เท่ากับว่าระบบมองเห็น Cpu มองเห็นเป็น Dual เข้าถึง RAM ได้สูงสุดนะครับในโหมด Dual Channel ที่ สิบหก กิก แปดบวกแปด เท่ากับ สิบหก กิก และเมื่อไหร่ก็ตามที่ สิบหก กิก ที่เรามีอยู่ตรงนี้หมดไปนะครับ คราวนี้ก็จะมามองหาข้อมูลในที่เป็น Single Channel ที่นี่ ซึ่งเท่ากับว่านะครับ หากคุณใช้งาน RAM แบบนี้ที่เป็น Asymmetric หากแอปพลิเคชันหรือเกมที่คุณเล่น ยังใช้แรมไม่หมด สิบหก กิก Performance จะไม่มีความแตกต่างไปจาก แปดบวกแปด นะครับ หรือ อ่า สี่บวกสี่บวกสี่บวกสี่ สิบหก อะไรแบบนี้ แต่หากว่านะครับแอปพลิเคชันของเราใช้แรมเกินกว่า สิบหก กิก Performance ก็จะ drop ลงเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้เยอะมากมาย ซึ่งอย่างไรแล้ว ยี่สิบสี่ กิกที่ปรากฏที่นี่ยังดีกว่า แปด กิกนะครับ บวก แปด กิก เท่ากับ สิบหก กิก เพราะอะไร หากว่าคุณใช้งานแอปพลิเคชันที่แรมเกิน สิบหก กิก หรืออย่างเช่นเกม Warzone ดึงแรมเกิน สิบหก กิก เมื่อแรมเต็ม เฟรมร่วง แต่พอเป็นแบบนี้แม้ที่เหลืออยู่อีก แปด กิกนะครับ จะเป็นแค่ซิงเกิล แต่คุณยังมีพื้นที่ให้ได้หายใจ Cpu ไม่ใช่ Cpu Windows นะครับ ยังสามารถทำงานได้ Cpu ยังมีพื้นที่ให้เข้าไปหาข้อมูล เพราะว่ายังมีพื้นที่ให้มีการพักข้อมูลเพื่อรอการประมวลผล มันเท่ากับว่าเรามีแรม ยี่สิบสี่ กิก เป็น Dual สิบหก กิก และเป็นซิงเกิลอีก แปด กิก นะครับ นี่คือการใช้งานแรมที่มีความจุไม่เท่ากัน และถ้าถามว่าเราควรใส่แรม สิบหก กิก กับ แปด กิก ในช่องไหนดี คำตอบจากที่ผมค้นหามา อันนี้ผมยังไม่เคยทดสอบเปรียบเทียบนะครับ มีการแนะนำกันว่าใส่แรมที่น้อยกว่าในช่อง เอ สอง นะครับ หรือช่อง First และใส่แรมที่มากกว่าในช่องที่ สอง ก็คือ สอง สี่ นะครับ ใน ใน Channel บี สอง ทำไมถึงแบบนี้ เพราะว่าเพื่อให้ Cpu มามองหานะครับ แรมที่มีความจุน้อยกว่าแล้วมันจะเท่ากันเป็น Symmetric มองกันว่าถ้าหากเราเอาแรมที่เยอะกว่าเป็น Channel แรก บางที Cpu จะมามองหาที่ Channel แรกก่อนจนหมดนะครับ แล้วค่อยมาหาในแถวที่สอง อาจจะเกิดความล่าช้า อาจจะเกิด latency มากขึ้นเล็กน้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องคิดเยอะสำหรับท่านที่มีงบประมาณจำกัด หรือมีแรมวางอยู่ในบ้านนะครับ มีความจุไม่เท่ากัน ความเร็วไม่เท่ากัน ลองมาดูเทปนี้ได้ ที่เคยทดสอบให้ดูและตามที่บอกว่าต้องพร้อมที่จะแบกรับความเสี่ยง เพราะอะไร เพราะมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมตอบได้ว่ามันใช้ได้ และไม่สามารถใช้งานได้ ขึ้นอยู่กับตัว Cpu ขึ้นอยู่กับ Mainboard ตัว BIOS ของ Mainboard นะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของ RAM ขึ้นอยู่กับชิป RAM อะไรสารพัด เอาเป็นว่าพูดได้ว่าอาจจะครึ่งครึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้โดยที่ไม่มีปัญหาไม่งอแงอะไร อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะใช้ไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นความเร็วต่ำๆ เช่น สองหกหก หรือไม่เกิน สามพันสองร้อย โอกาสใช้งานได้สูงมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบัสสูงๆ โอกาสเจอปัญหาก็ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกัน และสุดท้ายตรงนี้ผมมีนะครับเรื่องของ โอ ซี RAM สาม แถวเคยนำเสนอให้ชมไปด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้ชมเทปเรื่องใส่แรมทำไมต้อง สอง สี่ ก่อน หรือผมควรแก้ภาพปกทำไมควรจะดีกว่านะครับ และนี่คือเรื่องที่ผมนำเสนอไปเมื่อตะกี้ What a Asymmetric Dual Channel เอาง่ายๆนะใน Reddit อันนี้ขอบคุณ Reddit ด้วยนะครับ เขาทดสอบให้ดูหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า Flex Mode ก็คือใส่แรมที่มีความจุไม่เท่ากัน และเขาทำการทดสอบให้ดูนะครับ บนแพลตฟอร์ม AMD ว่าผลออกมาเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งถ้าเราดูที่นี่คือ สิบหก กิกคูณสอง ก็คือ Symmetric นะครับ ผลที่ได้ Cinebench อาร์ ยี่สิบ กล่าวได้ว่าไม่เห็นความแตกต่าง สำหรับบางท่านมองว่า อุ้ยมันต่างนะเนี่ย สี่สามห้าสอง กับ สี่สองหกเก้า จริงๆแล้วเป็นแค่เรื่องของการ Error ในการทดสอบที่แต่ละครั้งมันไม่ได้เท่ากัน ซึ่งถ้าเกิดเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมวางลิงก์เอาไว้ให้ใน description ด้วย ถ้าเข้ามาดูจะเห็นได้ว่าบางอย่างมีความแตกต่าง แต่ถ้าหากเราดูนะครับ เรื่องของ Symmetric สิบหกบวกสามสิบสอง กับ สามสิบสองบวกสิบหก โดยส่วนมาก สิบหก แถวน้อย แรมที่มีความจุน้อยกว่าอยู่ในแถวแรกจะให้ผลที่ดีกว่านะครับ คือไม่ทั้งหมดแต่โดยส่วนมาก และมีการทดสอบสารพัดลองเข้าไปดูกันเองนะครับ อันนี้คือเอามาอ้างอิงให้ดู Comparison Asymmetric Config สอง and สาม นี่ สิบหกบวกสามสิบสอง คราวนี้เขาเทียบใหม่ เอาแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ ให้ดูว่า สิบหกบวกสามสิบสอง กับ สามสิบสองบวกสิบหก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยหนึ่ง เก้าหกเจ็ดเจ็ด มันแตกต่างกันแบบน้อยมาก จนสรุปได้ว่าแทบไม่แตกต่างหรือบางอย่างเท่านั้นที่มีความแตกต่างนะครับ และเขาก็มีการสรุปบอกว่าเออเนี่ยความแตกต่างที่เกิดขึ้นน่ะเป็นแค่ค่า Error จากการทดสอบ ความหมายของคำว่า Error จากการทดสอบ ถ้าหากว่าใครที่เคย benchmark ลองเล่นดูสมมุติ Cinebench คุณรันจากเครื่องเดิมของคุณ สิบ ครั้ง แล้วลองดูว่าคะแนนจากทั้ง สิบ ครั้งมันเท่ากันหรือเปล่า สิ่งที่ได้คือจะไม่เท่ากันนะครับ โอเคนะ วันนี้คิดว่าน่าจะได้คำตอบเรื่องของแรมที่ความจุไม่เท่ากัน ส่วนเทปต่อไปจะเป็นเรื่องของหากใช้งาน สาม แถว เราจะใช้งานได้ไหม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า บางท่านอาจจะมีเวลาเข้าไปดู Get Smart หรือ แพนด้าที่ให้ดูไปเมื่อกี้ที่เคยนำเสนอไปแล้วนะครับแต่ถ้าอยากรับชมแบบสั้นๆเหตุผลแบบรวบรัดว่าสามแถว ใช้ได้ไหมและที่สำคัญที่ถามกันมาเยอะนะครับก็คือใส่แบบไหนดีเมื่อใช้งานสามแถวจะใส่ใน Channel A นะครับสองสล็อตหรือใน Channel B สองสล็อตอันนี้เจอกันในเทปต่อไปส่วนเทปนี้คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้รวมทั้งนะครับหากมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ทิ้งไว้ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างรวมทั้งคำแนะนำต่างๆด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากที่แวะเวียนกันเข้ามารับชมรวมทั้งคอมเมนต์ทั้งหมดในเทปก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมตามตอบให้เรื่อยๆนะครับและฝากติดตามผลงาน YouTube Facebook Twitch ที วี วันนี้ก็คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันครับผมบายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.